สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Diamante นะครับ Diamante อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะขออภัยนะครับ ผมไม่มั่นใจ ภาษา มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษตรงๆแล้วก็คิดว่านะ ตัวละครนี้นะครับจะเป็น caster ระดับ 5 ดาวนะครับ สาย Primal Caster หรือว่าสายโจมตี ธาตุนั่นเองนะครับ Elemental Damage ได้นะครับ มาดูที่สกิลติดตัวนะ สามารถที่จะโจมตีเป็นเวทแล้วก็ทำ damage ธาตุได้นะครับนั่นนี่คือ trait ของตัว Primal Caster นะ Talent แรกนะครับมี Talent เดียวนะครับเป็น 5 ดาว ถ้าศัตรูอยู่ใน สถานะ Burst Effect ของ Necrosis Damage นะครับ จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 18%อันนี้สำหรับใครที่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้นะครับ ก็คือ Burst Effect คือ ถ้าหลอด ไอ Elemental Damage เนี่ยมันเติมจนเต็มแล้วมันระเบิดออกมาเนี่ย ในช่วงนั้นนะจะเป็นช่วงที่เกิด Burst Effect ขึ้นนะครับ มันจะ ระเบิด Effect จะจบลงเมื่อหลอดมัน cooldown จนหลอดมันเต็มอีกรอบหนึ่ง เราต้องไปเติมหลอดใหม่อีกนะครับ ก็ Necrosis นะครับ เมื่อทำการระเบิดแล้วนะ ใช้ จะทำระเบิดได้กับศัตรูทั่วไปนะครับที่ 1,000 หน่วย ถ้าเป็นระดับหัวหน้าคือระดับ Leader เนี่ยจะใช้ 2,000 นะครับ ผลของ Necrosis Damage จะ หลังจากระเบิดแล้วนะครับ ในช่วง Burst Effect จะทำให้เกิด Enfeeble นะครับ 50% ทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลงนะครับ ก็ 50% เลยนะ แล้วก็ทำ damage ธาตุนะครับ 800 หน่วยต่อวินาทีในช่วงระยะที่ burst อยู่นะครับ cooldown 15 วิ อันนี้คือผลของ Necrosis นะครับ ตัวละครนี้สามารถแลกได้จากแต้ม ร้านค้าแต้มชมพูนะครับ ก็จะ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ อาจจะดวงเกลือหาตัวละครธาตุไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณสามารถเอาแต้มชมพู 600 นะครับ ไปแลกมาใช้งานได้นะ มาดูกันที่สกิลนะครับ สกิล1หลอดสกิลเด้งเอ็มสกิลกดใช้นะ SP ตั้งต้น 15 ใช้ SP 33 ระยะเวลาสกิล 20 วินาทีนะ ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 80% ทำ damage เพิ่มเติม 10% เป็น Necrosis Damage นะครับ ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะ Burst Effect ของ Necrosis อยู่ จะทำ damage เพิ่มเติมอีก 40% เป็น damage ธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่สามารถเติมหลอด Elemental เองได้นะครับทำ damage เน้นทำ damage เดี่ยวเป็นหลักนะครับ ต่อมาสกิลที่2นะฮะหลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้ SP ตั้งต้น 15 ใช้ SP 37 ระยะเวลาสกิลอยู่ที่ 35 วิ ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 10 78 เอ้ย 75 หน่วยนะครับขออภัย แล้วก็จะโจมตีศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 1 เป้าหมายด้วย ถ้าศัตรูอยู่ใน สถานะ Burst Effect ของ Necrosis จะทำ damage เพิ่มเติมอีก 60% นะครับ เป็น damage ธาตุแต่ remark ตัวโตๆนะครับโน้ตตัวโตๆเลย skill 2 จะไม่ทำ damage Necrosis ด้วยตัวเอง นั่นแปลว่า ถ้าคุณหยิบ skill 2 มาใช้ จะไม่สามารถเติมหลอด Elemental Damage ได้นะครับ ต้องมีตัวละครอื่นมาช่วยเติมแทนนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ตัวละครนี้ ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ จะเหมาะกับคนที่มองหา ตัวที่ทำ damage ธาตุมาเล่นได้ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ตัวระดับ top tier นะครับ เป็นตัวที่สามารถหยิบมาเล่นได้ เฉพาะบางด่านหรือว่า ด่านที่ไม่ได้ต้องการ damage output เยอะมากนักนะครับ เนื่องจากเป็นตัวระดับ 5 ดาวด้วย พลังโจมตี ของ ตัวนี้ก็ไม่ได้สูงนะครับ ไม่ได้สูงมากนัก หยิบมาใช้งานแก้ขัดได้ แต่คิดว่าในระยะยาวก็ ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ชั่งใจกันดูถ้าเกิดคุณอยากได้ ตัวมาเติมหลอด Necrosis เพิ่มเติมก็อาจจะพิจารณาเพิ่มนะครับ ตัวละครนี้ใช้งานได้ หรืออยากได้ Necrosis มาเพื่อ ใช้สถานไอ้ debuff Enfeeble เพื่อให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องใช้ skill 1นะครับ เพราะว่า skill 2ไม่สามารถเติมหลอด Necrosis ได้นั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 2ครับ เนื่องจากศัตรูค่อนข้างเยอะ เราใช้ skill 2เนี่ยจะโจมตีได้2เป้าหมายพร้อมกันนะครับ
啓示を得ました。
มาถึงก็รอลง Diamante เลยนะ
さて、お前たちからは何を奪えるかな。
ก็มาโฟกัสที่ spot นะครับเมื่อเลือดเหลือน้อยนะ
諸君が愛してやまない宝物を粉々に砕く。それこそが我が望みだ。
ทีหนึ่งประมาณนี้ก็กด heal นะครับ
仲間には当たらないはずだ。
ก็เมื่อ skill Diamante พร้อมให้กดใช้ skill ทั้งคู่นะ
ここ現在の
掌中の玉を握りしめながら、
ตั วนี้ผมไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อว่าอะไรนะ
どう抵抗するのかな。
วารักควินหรือเปล่า ตัวละครนี้จะเป็นตัวเติม Necrosis damage ให้แทนนะครับ เพราะ Diamante เราหยิบ skill 2มา ไม่มี Necrosis damage ในตัวนะ ทีนี้รอนะครับ เมื่อ skill ของวาลาควินพร้อมกดใช้ได้เลยนะ ก็ spot พร้อมก็กดใช้ด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ
どう現在の運命。
これでどうだ。
เนื่องจาก spot เนี่ยเราต้องใช้ใน wave ก่อนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ถ้าเรากดช้า skill มันจะรีไม่ทันนะครับ ก็ถ้า Diamante พร้อมก็กดใช้ได้เลย อันนี้ใช้
ご神
ช่วงเวลาไม่ตรงกัน เพราะว่าถ้ามัวแต่รอเนี่ยมันจะเคลียร์มอนไม่ทันนะครับ
声援が聞こえないようだが。
แต่ทีนี้เดี๋ยว wave สุดท้ายเราจะรอให้ skill ทั้งคู่นะครับทั้ง Diamante และวาลาควินเนี่ยพร้อมกันนะ ทั้งตรงจุดนี้นะครับรอให้เลือดเหลือน้อย ของสปอตนะเลือดเหลือน้อยนะครับแล้วค่อยเริ่มฮิว
俺は別に何でもいい。
คนนี้ได้อีกทีมั้งเนี่ย ปึ๊บ
これでどうだ。
นี่ปล่อยให้โดนโจมตีธรรมดาจนตายไปนะครับ ทีนี้เมื่อศัตรู2ตัว wave สุดท้ายเดินเข้ามาในระยะทั้งคู่นะครับเปิดใช้งาน skill ครับทันที
おや、声援が聞こえないようだが。
ก็สปอตเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับสปอตจะไม่ตายเนื่องจากศัตรูเนี่ยโดน Necrosis damage เติมจนเต็มแล้วติด Enfeeble นะครับ ก็จะโจมตีเบาลงและสปอตก็สามารถแทงได้นะ
行きましょう。逃げ延びた目撃者はいないと確信しています。
ก็เป็นนั้นจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ